นี่เป็นเครื่องนับธนบัตร EUROX หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะคะ เราจะมาใช้ลองนับ คูปอง เปิดเครื่องด้านหลัง
ก็คือยืนยันให้เข้าไปรับใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อเช้ามีลูกหนูโทรมาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปิดฟังก์ชันการตรวจแบงค์ปลอมออกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ตัวนี้เราจะแบ่งนับนะคะ จัดชุดเป็นครั้งละหนึ่งร้อยใบ
ทำใบเข้าไปหาใช่ไหมคะ
จัดเรียง คูปองให้ตรงก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆใส่ตะแคงใส่ลงไปนะ พยายามใช้มือดัน ที่คูปองครบหนึ่งร้อยใบแล้วเครื่องจะหยุดทำงานนะคะ อ่า ห้าสิบสอง อย่าเพิ่งเอาออก ใส่เพิ่มไปอีกนะคะ จัดเรียงให้ตรงก่อนนะคะ ตะแคงแล้วก็ค่อยพลิกไปด้านหลัง พยายามใช้มือประคอง คูปองด้วย ดันไปด้านหลัง ครบอีกหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะ ทั้งหมดก็จะมีสามร้อยใบนะคะ โอเค ต่อไปก็มาดูในส่วนของใบสีเหลือง สีเหลืองนี้จะมีความหนา กว่าสีชมพู นิดนึง แบ่งที่หนึ่งร้อยเหมือนเดิม ตัวนี้ต้องใช้มือดัน หนึ่งร้อยใบ พยายามใช้มือดันนะคะ มันถึงจะลง ครบหนึ่งร้อยใบ ค่ะ